สวัสดีครับผมพลผลเช่นเคยครับบอย Sukjai Antique นะครับ ครับผมอ้าวช่วงนี้ก็เอาหลวงพ่อเงินก่อน อันนี้น่าจะเป็นจอบใหญ่นะ จอบใหญ่ จอบใหญ่เรียกจอบใหญ่ไข่ปลาใช่ไหมจอบใหญ่แต่ก็ไม่ได้องค์ใหญ่นะเล็กๆเดียวเซนกว่าเซนคูณเซนประมาณเนี้ยเล็กๆนะครับ สวยงามชัดเจน ต้องถ่ายรูปไปให้ เดี๋ยวจะถ่ายรูปลงให้จะชัดนะครับ จะได้พิจารณากันดูได้นะฮะผมได้มาก็เหมือนเหมือนกันนะได้จากชาวบ้าน ชาวบ้านก็ให้มาเราก็เก็บเข้ามา คนเฒ่าคนแก่เขาไม่เก็บแล้วไง เราก็เก็บอย่างเดียว เก็บเพลินไปเก็บมาซะเยอะแยะเลย ลองพิจารณาดูนะครับ หลวงพ่อเงิน วัดบางคลานนะครับ มีกันมาสี่ห้าองค์นี่แหละ จอบใหญ่ จอบใหญ่ไข่ปลาอืมน่าจะใช่มั้งเนาะคิดว่าน่าจะใช่จอบใหญ่ไข่ปลาพิจิตรนะครับ วัดบางคลาน เนื้อโลหะนะฮะ สวยงามลองพิจารณากันดูครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผม ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ